สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่องเกมทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้จะมาไขความข้องใจเกี่ยวกับ เอ่อตอนที่เล่นไปใช่ไหมมันมีบางช่วงบางตอนนะ ในโหมดของ Multiplayer ยิงยังไงก็ไม่ตาย อมตะซะงั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะไปไขความข้องใจของตัวเอง ผมจะพยายามเล็งที่หัวไว้ทุกคน อ่ะจะดูว่า คนที่ไม่แม่นหัวแบบผมเนี่ยแม่งจะยังไงวะ ไป ไป test กัน วันนี้ใช้ เอ็ม สี่ นะครับ ติดเป็น Red Dot ด้วยอ่าแล้วก็ลำกล้องเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Marksman ไป ไปลองดู Multiplayer แล้วก็เป็น Shipment ด้วย ไอ Shipment นี่แหละผมแม่งโคตรข้องใจเลย ไอเนี่ยไอที่ข้องใจคือเนี่ยเนี่ยห้า ฝั่งละห้าเนี่ยยิงอัดตัวไม่ตายใช่ป่ะอืมแต่ผมยิงอัดแค่ตัวไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองว่า ถ้าผมยิงอัดที่หัวเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วผมยังไม่ได้แม่นหัวเลยนะ จริงผมไม่แตะ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเหี้ยตายซะ อืม ยิงกูซะสูยิงกูซะ หัวไม่อัดหัวสักหน่อยไหมล่ะ หัวมันเป็นยังไง โอ้ย เออ อ่ะหัว โอ้ยเหี้ยเอ้ยหลบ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 เออ อัดหัวก็อัดหัวไว้เหี้ยมา อืมเออ อืมกูจะล้างแค้นมันซะหน่อย โอเค อืมอือหือกำลังจะไถขึ้นหัว ล่วงก่อน อืมก็แสดงว่าขึ้นต้องขึ้นหัวจริงๆใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ โอเค งั้นจะพยายามขึ้นหัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อืม มาผมว่า คือผมอาจจะไม่ได้แม่นหัวอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมจะพยายามทำให้มันแบบขึ้นหัวที่สุดอ๋อจ้าบ้าหลบแป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ย เออ เออ ขยันยิงแต่กูจังว่าไอ้ตัวเนี้ยฮะมันเป็นเหี้ยอะไรนะ อืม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 หัวเออไถขึ้นหัวซะหน่อย อืม อันนี้คืออะไรเปลี่ยนฝั่งใช่ไหมอ่ะมา ฮะ จบเลยเหรอ เฮ้ยเราก็ที่สองนะเออเห็นว่าไปแม่ ปฏิสองอยู่เออ มันก็ไม่ได้ทำเล่นทำหัวนะครับแม่ ที่สองนี่เท่าไหร่เนี่ยหกสิบห้าคะแนนที่หนึ่งเขา แปดสิบแปด ต้องยิงเข้าหัวจริงๆใช่ไหมเนี่ยอันเดี๋ยวไปลองทีนึงกันไปไปทุกคนไปชิปเมนต์นี่แหละเอาไป ไปไปเดี๋ยวไปลองดูป้ามันจะเป็นยังไงวะ แต่พยายามเข้าหัวให้มากที่สุดนะทุกคน อืมนี่แม่งเอ้ยโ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 อ้ย อ่ะ หัวสองไปเลยจ้าจังหวะนี้ โอเคเพื่อนเก็บให้วะ ไปไป เรามี perk เก็บกระสุนอยู่ มี perk เก็บกระสุน กูมี perk เก็บกระสุนเออ ได้ไงไม่ดีแต่แบะแบะ เกิดเร็วจังวะ ไม่ได้เห็นยังยูสู อืมยิงขู่ยิงขู่กูยิงขู่เอากูยิงขู่ไอ้เพื่อนเอา เอ้ยลากไปเออเข้าหัวเออไปแล้วกูถอยก่อนละจังหวะนี้จังหวะเอ้ยไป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  เอาเหี้ยยิงฟุกก็โดน หัวให้กูหน่อยได้ไหมล่ะเออ เออว่ะไม่ต้องเข้าหัวจริงเว้ยมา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม ถือว่าฝึกไว้ไงทุกคน ผมยิงเข้าหัวไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลย ให้เขาดูภาพช้าดิ มึงยิงอะไรวะนะ ไอ้จ้าหลบแป๊บหนึ่ง สิ อะดะนะดะแหน่ เออ ฟุกล้วนๆบอกเลยว่าฟุกบอกเลย เอาไอ้เหี้ยยิงเพื่อนอะแดะ มันขยันยิงแต่กูจังวะ ปล่อยโดนแม่งไอ้เหี้ย จีจี้มายังวะ ออกไปจีจี้ลูก แดกมันลูกเอ้ยแดกมันแดกมัน เออ ไอ้เวน กูขึ้นหัวไว้ก่อนละจังหวะนี้ โอ้ยแดกเอ้ยกูหลบก่อนกูหลบกูหลบ เออแม่งเอ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรมั่ว เออ แม่งเอ้ยเออ จัดเทียนะ เป็นที่กันกูวางแม่งตรงนี้ กูจะจะวางกูจะวางปืนเต็มที่กัน โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยพักยกก่อนนะมึงนะจะวางเซตที่กันซะหน่อยเวียนเอ้ย มา รอบสอง อีกห้าสิบคะแนนทุกคน มึงอย่าวิ่งมานะมึงอย่าวิ่งมามึงอย่าวิ่งมากูแดะ แม่งเลยไม่ได้เข้าหัวอะไรเลย ยึดซีก่อนแล้วกัน
Enemy B. Enemy has A.
เออหัวไปดิจังหวะนี้
We've taken the lead.
หัวอีกดิเอาเอามา อันนี้เพื่อนเรา
Heads up.
กูไปก่อนละจังหวะนี้
Spotted.
reload แป๊บนึง อือ เฮลิคอปเตอร์ เอาเอาซักตรงนี้แล้วกันเอาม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 า
Stealth chopper
ยิงดักไว้ แล้วก็ sentry gun ก็ตรงนี้ เออ
deployed.
โอ้เอ้ย อืม หัวทุกดอกกูบอกเลยจังหวะนี้หัวหัว
Has Bravo.
หัวทุกดอก โอ้ยไข่มันขยันยิงกูจังวะ เออล้มสักทีเถอะเอาไปไป จีจี้ออกลูกเอ้ย ไปแดกมันลูก เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ เค ว่ะมา ขอยืมปืนที่แป๊บนึงมันยังไงวะ มันยังไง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 ฮะมันยังไงมันยังไง อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบแป๊บหลบแป๊บหลบแป๊บนึงเออแดดแดด วนไปทางไหนดีวะเนี่ย โอ้ยอันนี้ก็ molotov กูจะเข้าไปโอ้ได้เลย อืม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอืม กูยึดแป๊บตรงเนี้ยเอามา เออ เอามาดิเอามา เฮ้ยเด้อ โอ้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 ย อือหือไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดออกแม่งไอ้เหี้ย มึงต้องตายบ้างแหละไอ้สัตว์ เออเออจากเทียนะสู จากเทียนะสู อืมเรียบร้อยชนะนะจ๊ะ เย่ มันเป็นจังได อืม เนี่ย โอ้เพื่อนเรา man of the match นะครับ นี่โอ้โหดูดิโอ้โหอย่างแม่น เพื่อนเราแม่งโคตรแน่นอน ติดไหมหนึ่งในสามโอเคที่สองอยู่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหกเพื่อนเราห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดแล้วก็ที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบสามโอเค ไป มาก็แสดงว่า มันต้องยิงเข้าหัวสักนิดนึง อืมเพราะว่าถ้ายิงอัดตัวมันก็เขาเรียกว่าคือชุดเกราะมันอยู่ที่ตัวใช่ไหมชุดเกราะมันไม่ได้อยู่ที่หัวแสดงว่าเราต้องยิงขึ้นหัวสักหน่อยหนึ่งอ่าก็ไขความข้องใจของเราได้นะครับเพราะว่า คือปกติผมยิงอัดตัวอย่างเดียวเลยยิงอัดตัวเพราะว่าด้วยด้วยปืน ปืนที่ใช้เนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วไงคือยิงอัดตัวไงมันก็ต้องร่วงอ่ะแต่นี่คือพอเล่นๆไปแล้วแบบก็ยิงไปแล้วมันไม่ตายวะอ๋อโอเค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 อ๋อยิงอัดหัวอ่าอ่ายิงเข้าหัวก็แสดงว่าร่วงเร็วกว่าแสดงว่า เราก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมอะไรแบบนี้ไว้นะครับอ่ะยิงเข้าหัวบ่อยๆเมื่อกี้ก็ ว่าวไปหลายดอกมากเลยนะ <laughs> ผมแม่งไม่ไม่ได้แม่นหัวจริงๆไม่ก็ไม่ค่อยได้แม่นเลยอืมยิงตามสัญชาตญาณล้วนๆเลยเพราะว่าปืนมันดีดขึ้นไงก็เล็งใส่ตัวแล้วก็ให้มันไถขึ้นไปก็ประมาณนี้อ่ะจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆมัด